Florence.
I'm stuck in a room, yeah, stuck in a room. I'm stuck in a room, yeah, stuck in a room. I'm stuck in a loop. What the fuck did you tell me about my news? I'm stuck in a loop. I'm in a loop, I get on the loose. Stuck in a loop, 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 stuck in a loop.
เฮ้ยอเมเลียทำไมฉันต้องมายกของด้วยเนี่ย รู้ไหมว่าฉันไม่ชอบนะ
เอาหน้าเมจังพวกเขาออกได้อีกสักพักเลยก็เลยให้เรากลับมาก่อนไง
โธ่
โอ้ระวังด้วยนะ
เฮ้ย นี่บอกเลยนะถ้าพวกนั้นกลับมาแล้วไม่ได้อะไรฉันจะเอาไฟจี้มันนี่
น่าเดี๋ยวพวกเขาก็กลับมา นี่เมจัง ฉันได้เรียนรู้เวทมนต์มาใหม่ด้วยนะ สนใจมาลองดูก่อนไหม
ไว้ค่อยนะ Oh my gosh what's going on
มีอะไรเมจัง
อเมเลียมานี่แล้ว
นี่มันอะไรเนี่ยทำไมไฟเต็มไปหมดเลยล่ะ เมจัง เมจัง นี่เธอใช้ไฟเหรอ
ฉันไม่ได้ทำนะเข้ามากันเป็นแบบนี้แล้ว
อะไรกันเนี่ย โรส แลนเดอร์ อยู่ที่ไหนนะ แย่แล้วแย่แล้วไฟลามใหญ่เลย โรส แลนเดอร์ นี่มัน อะไรกันเนี่ย
ตรึมตรึม
บ้าเลยได้ยกของมาทั้งวันเลยเนี่ยพรุ่งนี้ขอนอนเฉยๆเล่นเกมตีพุงไม่ได้หรือ
แม่รู้สึกอยากออกไปล่าสัตว์อีกจังเลย
อยากออกไปล่าเพิ่มอีกสักตัวก็น่าจะดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไงนะ เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
พวกเธอเป็นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยแล้วพวกเองเป็นอะไรเนี่ยทำไมจู่ๆมานั่งหงอยกันอย่างนี้นะฮะ
ก็เกิดไฟไหม้น่ะสิ แลนเดอร์กับโรสหายตัวไป
ไฟ
ฮะหายตัว
เอ้า
ฉันพยายามจะหา
ไปเนี่ยนะ
ฮะ
ในกองเพลิงนะแต่ก็หาไม่เจอ
หายตัวไป
เอ้า
จนตอนนี้ไฟมันลามหนักมาก พวกเราสองคนดับไฟกันไม่ไหว
เอางั้นเดี๋ยวไปช่วยโอเคไหม
นี่ฉันบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ใช่ฝีมือฉันนะ จะสาบานได้
เออว่ะเชื่อก็ได้ว่าหายไปจริงแฮะ
ฉันคิดว่าพวกเราต้องดับไฟโดยด่วนเลยแหละ
โอ้ยขยับไปหน่อยสิ เอเจ
นายเกลียดฉัน อะไรเนี่ย
ชะมัดเลยทำไมพวกนายไม่ตัวเล็กเหมือนเมแอลล่ะตัวใหญ่กันชะมัดเลยแฮะ
ถึงแล้วใช่ไหม
ลิฟต์ก็แคบจริงๆเลยนะเนี่ย
ฉันลงมาที่นี่บ่อยนะ พอดีแลนเดอร์เขาไม่ชอบขึ้นไปกินข้าวก็เลยต้องเอามาให้แทน แลนเดอร์เขาก็ได้แนะนำให้ฉันรู้จักกับหุ่นยนต์ฟอง เฟียวฟองฟิงฟอง ฟองดู ใช่ ฉันจำได้แล้วฟองดูนะเป็นหุ่นยนต์ AI ตัวใหม่ที่คอยทำตามคำสั่งของแลนเดอร์ ฉันคิดว่าอย่างน้อยๆเลยนะ แลนเดอร์ก็น่าจะใส่คำสั่งติดตามไปใช่ไหมล่ะ ฟองดูอาจจะรู้ก็ได้ว่าแลนเดอร์อยู่ที่ไหน ลองถามกันดีไหม
คอมสวัสดียินดีต้อนรับกลับคุณแลนเดอร์
นี่นายรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นบ้างเหรอ
เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นตอนที่ภาคีมังกรบุกเข้าตอนพวกคุณไม่อยู่และจับทั้งสองคนไปผมทำอะไรไม่ได้เพราะผมเป็นแค่โปรแกรมครับ
แล้ว แลนเดอร์ไม่ได้ติดตั้งสัญญาอะไรไว้เลยเหรอ มันต้องมีสักอย่างสิที่แลนเดอร์ทำน่ะ
คุณแลนเดอร์มีมาตรการไว้ถ้าเกิดเรื่องร้ายแรงจงกดปุ่มที่แลนเดอร์ทำไว้ครับและอย่างมากที่ผมอธิบายได้ในตอนนี้ในคือคุณแลนเดอร์กับคุณโรสถูกภาคีจับตัวไปถึงตัวผมจะยังไม่ทราบตำแหน่งที่แน่ชัดของภาคีมังกรแต่ผมมีวิธีอยู่กว่า10วิธีเพื่อช่วยเหลือพวกเขาออกมาโดยอัตราการรอดชีวิตนั้นต่ำทั้งหมดแต่ที่ดีที่สุดผมขอแนะนำให้คุณกดปุ่มบริเวณที่ผลิตอุปกรณ์ เพื่อเปิด
โอ้ยนึกว่าจะมีเบาะแสอะไรมากกว่านี้ฉันไปรอข้างนอกแล้วกันนะ
ผมจะได้ออกมาช่วยพวก
คอมนี้ก็เหมือนเจ้าของนั่นแหละ เหมือนกันเลย
ต้องเปลี่ยนอีกแล้วเหรอหลบไปดิ โอ้ยขอที่หน่อย หลบไป
จะไม่กดปุ่มจริงๆหรือ
เศร้าวะ
นี่พวกนายเตรียมพร้อมกันเสร็จหรือยังอ๋อใช่ เดี๋ยว อาเมเลียจะตามพวกเรามาทีหลังนะ
เอมิเลียคงจะเตรียมเวทมนต์ใหม่อยู่แน่เลย
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวฉันจะสั่งสอนเจ้าพวกนั้นให้รู้ซะว่าเล่นกับใครอยู่
นี่ทุกคน แล้วพวกเราจะรออะไรกันอยู่ล่ะ
งั้นไปกัน
โอ้โหเกมสมัยนี้ไม่ต้องกดจอยแล้วแฮะ ทำดีกว่าที่คิดนะเนี่ย
เกมนี้มันจะเล่นใหญ่ไปไหมเนี่ย
ทำไมฉันต้องมากับคนพวกนี้ด้วยนะ แล้ว ล็อกอินเข้ามาแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ค่อยชินเลยฮะ ว่าไป เราลืมปรับสีผมหรือเปล่านะ
หวังว่าเกมนี้เขาจะมีอะไรน่าสนใจมากกว่าพวก Pay to Win นะ
เกมนี้จะมีอะไรน่ากลัวไหมนะ
มาแล้ว มาแล้วสินะ เอาเงียบกันได้แล้ว เรามีเวลาไม่มากนะที่ต้องพิชิตเกมนี้
พวกนั้นอะไรเนี่ยเกมนี้ต้อนรับกันแบบนี้เหรอ
เจ้าพวกนั้น มันอะไรกันนะ
เฮ้ยล้อกันเล่นใช่ไหม หลอกกันนี่หว่ามีสาวๆมาต้อนรับแถมยังมีใครก็ไม่รู้หันอาวุธใส่เต็มไปหมดเลยอะ แบบนี้มันล่อซื้อกันชัดๆอะ
เจ้าพวกนี้ดูเหมือนจะเป็นบอทฝึกสอนใช่ไหมเนี่ย ถึงจะดูฉูดฉาดไปก็เหอะ
เนื้อเรื่องเหรอ
tutorial
tutorial แบบใหม่เหรอ
ปุ่ม skip อยู่ไหนเนี่ย
เห็นเขาบอกว่ามันไม่มีเพราะว่าเน้นอินกับเนื้อเรื่องนะ
น่าเบื่อจะตาย
โอ้โหเปิดตัวซะเท่เลยนี่อย่าบอกนะว่าพวกภาคีส่งพวกนี้มาจัดการพวกเรานะ